มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา ขอบคุณพี่เต๋า
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์สุดๆเห็นไหม
เซอร์ไพรส์มากนี่กำลัง
บอกแล้วบัตรนี่คุ้มจริงๆเลย
คุ้มเลยพี่หนูไม่ว่าอะไรพี่แล้วแต่ว่าเราจะมีอะไรต่อไปคะเนี่ย
ต่อไปอีกท่านหนึ่งเลยดีกว่าครับ
ค่ะคุณเมธา
ค่ะ
เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ใครคะ
เพลงกำลังเปรี้ยงป้างเลยไม่ว่าจะเป็น ในโซเชียลต่างๆเลยตอนนี้ น้องพัชชา
โอ้ตัวจริง ว้าว เธอขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามา แปะแปะ แปะแปะ เอ้ย เลิศดีไหมเธอสวัสดีค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ
นี่คือพัชชา ขอบคุณมากเลยนะฮะ
โอ้นี่คุ้มค่าบัตรเนอะ
เอาละครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะก่อนที่จะพบกับโชว์อันอลังไก่ของเรา
ค่ะ อลังการ
อันอลังการต่อไปนะฮะช่วงนี้ขอสลับให้กับผู้สนับสนุนรายการคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก่อนไปพบกับผู้สนับสนุนของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ พี่ส่วนทีมงานเป็นสปอนเซอร์
อ้าวมาส่งของครับ
มาส่งของ อุ๊ย ฟู้ดเปอิงนี่คะ
ใช่ฮะพูดเพลงครับ
อ๋อ นี่ฟู้ดเปอิงเป็นสปอนเซอร์คอนเสิร์ตคุณเมธาเหรอ
ถูกต้องครับ
ตายเธอเลิศฟู้ดเปอิงได้ดีมากนะ สั่งครบจบในที่เดียวเลย เอาโทรศัพท์มานะ โหลด App Store แล้วก็ Google Store โหลดมานะก็สั่งครบจบในที่เดียวเลยเธอ
อย่าลืมนะฟู้ดเพลงนะครับ
ฟู้ดเปอิงโอ้อันนี้แอปกำลังมาเลยอันนี้ค่ะแล้ว
เออครับผม อ่ะ โชว์ต่อไปเลยผู้สนับสนุนของเราเรียบร้อยแล้วเพราะเราต้องขั้นหน่อยเพื่อให้เวลาของเขา
มีอะไรต่อ ค่ะ อ๋อ
นี่คือสองซุปตาจากต่างประเทศ
หุยมาสองคนต่างประเทศเหรอ
ต่างประเทศเลยครับ
หุยตายแล้ว
เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปพบกับเขาได้เลยนะครับไมเคิลแจ็คสันและเอลวิสเพรสลีย์
ไปเอามาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ไมเคิล
และนี่คือไมเคิล ต่อไปพบกับเอลวิสเพรสลีย์
หุยตื่นเต้น เออโทษนะคะตีสี่เขาจะถึงไหมคะเนี่ย
เดินเดินไปกว่านี้ได้ Hey you come on quickly quickly
โถขาเปีย
สะดุด
เดินเร็วจะเหมือนโดนรถทับ
สะดุดตะปู
เอลวิส
เพสลีย์
เพสลีย์ครับ
โอ้เอลวิส
You sing a song ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานมาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคณาแสนสุขใจ
ครับวันนี้ถูกใจกันไปนะครับ
เล่มยา
ในรอบเหมาของกำนันเสียนะครับ
อยู่ข้างนาเสียงเขียดลองจ้า
ชาวบ้านเฮ้ย เอลวิสบ้าเปล่าไม่ใช่ออสโฟเอส
เอ็นวิทชมทุ่ง
แต่เอลวิสหุ่นดีมาก
โอเคครับ
ต่อไปฮะ
เอ็นวิทหอบ
เอาละครับทีเด็ดของเขาพร้อมที่จะดูยังครับ
พร้อมค่ะ
เคยเห็นไหมลูกเป้า
เคยแต่อยากเห็นอีก
ลูกเป้าเขย่าโลก
เย้
เพราะฉะนั้นไมเคิลโชว์ลูกเป้าครับ
เอ้า เอ้า
นี่คือการโชว์รูปเป้า
นั่นไงนั่นไงไอ้
ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆนะครับ โชว์รูปเป้า โชว์รูปเป้า
ลูกเป้า ลูกเป้าลูกเป้า
โชว์รูปเป้า นี่ครับไปดูชัดๆครับ ขวาเห็นไหมครับด้านขวาครับไปด้านขวา รูปเป้าค้างไว้ปั๊บและนี่คือโชว์รูปเป้า
เอ๊ะ มันอันนี้มันเป้าสายสัญญา
เอาผิดตรงไหนอะนี่นี่รูปใครเป้าป่ะ
เป้าค่ะ
ไม่ใช่รูปแอลเลย ไม่ใช่เป้าล้วนๆคุณไม่เข้าใจในการโชว์
เอาเดิน
เขาเสียใจมากเขาเสียใจมาก
sorry sorry
หรือจะดูโชว์รูปใคร
โอเคสบาย
ใช่ฮะ
นี่เดี๋ยวขอโทษนะครับเขาถนัดมากนะแบบพูดไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
I don't you speak
No
Oh no okay uh moonwalk
moonwalk ครับ
Moonwalk โอ้
moonwalk ครับ
โอเค
ดังมาก
โอเคมา one you
โอ้ยตัวลอยเออเขาทำตัวลอยโอ้ติดโอ้โหตัวเบามาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเบาเหรอ
เคลียร์
เอ่อคุณครับไมเคิลลอยครับเอลวิสไม่ต้องลอยครับ
อ๋อ
ไม่ต้อง
No
sorry
อ้าวแล้วคุณไปลอยแล้วเขาจะทำอะไรอะฮะ คุณยกแล้วเขาลอย
No ลอย
สกรูสกรู
โอเค
ถอยถอยถอยโอเค
โอเค
โอเค one more time
เอ้า
เออแป๊บนึงฮะเออเอวิสไม่ต้องสไลด์ คุณไปทำอย่างนี้แล้วใครจะดูไอ้ตัวนี้ล่ะครับ คุณเดินแค่เดินยกให้หิ้วเข้ามา
สกูสกู
เออสกู วันมอ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเหมือนไม่เต็มใจเดิน หน้าตาคุณเฮ้ยให้มันไอ้นั่นหน่อยดิ นี่เดินมาหน้าเศร้าสร้อยอะไรเนี่ย
ประชด
รถตีมา
โอเค
เดี๋ยวไปหิ้วไปเลย
no ไม่เอามัน
คุณ คุณทำไงคุณไปหิ้วเขาเดิน
โอเค โอเค
ไปหิ้วให้เดินเลย
นั่นสิ โอเค
อาตา
เอางี้
ทำไมฮะ
โชว์แต่ป่ะ
ช่วงร้านมหาสนุก
อืม นี่ โอ้ยเลิศจังเลยแบบไม่ต้องใช้น้ำมันแบบเลิศเลิศ อืม ปรับอุณหภูมิสักเล็กน้อย เว้ยเลิศเดี๋ยวจะได้กินละ แบบว่าไม่อ้วนด้วยไม่มีน้ำมันเลิศ อุ้ยสุกแล้วโอ้ย โอ้ย เลิศมากๆเลยเลิศมากๆเลย มันจึงมันเลิศมันยั่วเว้ย ปังมาก เว้ย
ตาเอ๋
โอ้ยครอบครัวสมายยินดีต้อนรับค่ะแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายค่ะ
โอ้ หวานจังเลยว่าแต่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยหอมฉุยเลยครับ
อุ้ยนี่นะคะคุณพี่หนูกำลังย่างไก่ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสมาย three in one อยู่ค่ะ
เอ้าหม้อแบบนี้ก็ต้องใช้น้ำมันสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะคุณพี่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
โอ้ยพอดีเลยครับช่วงนี้ผมกำลังควบคุมอาหารอยู่อะครับผมเออหม้อนี้ทำอะไรได้มั่งอะครับผม
โอ้ยหม้อสมาย three in one นี้นะคะทำได้ทั้งทอดอบย่างที่สำคัญทำอาหารได้รวดเร็วมากค่ะ
โอ้โหหม้อสารพัดประโยชน์งี้ ถูกสเปคตรงใจเลยครับผมอย่างนี้จัดมาหนึ่งหม้อนะครับผม
ได้เลยค่ะครอบครัวสมายเติมความสุขทุกครอบครัวค่ะ
เออจัดมาเลยนะครับโอ้ดีๆอย่างนี้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยเออ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาวิ่งหน้าตาตื่นไปไรจุ๊บจิ๊บ
เฮ้ยหนีพวกวัยรุ่นมาดิ
พวกวัยรุ่น
ก็เมื่อกี้ผมข้ามไปซื้อของฝั่งนู้น
อ่ะ
จังหวะที่ผมข้ามสะพานลอยกลับมานะ
อ่ะ
ผมเจอวัยรุ่นเนี่ยมันดักผมสองโจอ่ะ
สองโจ
เออ
พอดีเลยดูสอง
เฮ้ย นี่ไม่ได้โจกัน
โจไงวะ
คือโจวัยรุ่นอ่ะ
โจไว้พวกวัยรุ่นน่ะ
มันดักปล้นผมอยู่
จริงว่ะ
มันก็มันเอามันควักมีดออกมาสองด้ามอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกสองเล่ม สองด้ามเนี่ยเขาไว้ใช้กับดินสอเขาเรียกเล่ม
เขาเรียกเล่มเหรอ
เออ
ก็เลยควักมาคนละสมุด
เฮ้ยเขาเรียกคนละเล่ม
อ่ะแล้วสมุดเขาเรียกเป็นเล่มปะล่ะ
เออเว้ยสมุดเขาเรียกเป็นเล่ม
อ่ะ
แล้วมันยังไงต่อยังไงต่อ
มันควักออกมาคนละเล่มแล้วมันก็จี้มาที่ผม
อ่าอ่า อ่า
แล้วมันก็บอกว่ามีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
เฮ้ยเอาแล้วแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
มันหารู้ไหม
อ่ะ
ผมเนี่ยนักมวยเก่าเว้ย
นี่ไงนี่ไงชะตาขาดจริงๆอย่าบอกนะว่าไอ้สองคนนั้นหมอบไปเลย
อืม ไม่เหลือ
ไอ้สองคนนั้นไม่เหลือ
เงินในกระเป๋าผมมันไม่เหลือ ให้มันไปตั้งแต่เห็นด้ามมีดแล้ว
โอ้โหนึกว่าจะแน่ไอ้แคะ
โอ้ยด่าไอ้แค่เหรอเอาสักเล่มไหม
อ่ะ เนี่ยอย่าบอกนะจะเอามีดมาเนี่ย
เทียน
มีเทียนเหรอ
เทียนเล่ม
พอดีเลยวันนี้ไม่ได้กุญแจบ้านมาเข้าบ้านไม่ได้เอาเทียนมา
เอาเอาเทียนไปทำอะไรอ่ะ
เอ้าเทียนไข
ไปเดินไปให้มันแทงไป ไปเลย
ไอ้ เทียนไขโอ้
ให้เขาได้โชว์ก่อนลูกเป้าก่อนไมเคิลลูกเป้า ไป
ว้านี่ไง
ปรบมือสิครับรออะไรครับ
โอ้ ย
เอา รถทับเลยไมเคิล
โอ้
ไหวเปล่า
ไอไอวิทย์ทับขา
เออ
ไม่
คุณไม่มีแรงดึงแล้วเหรอ
ไปพื้นมันลื่น
พื้นมันลึกแต่คุณเล่นกล้ามากำลังแขนต้องมีดิ
อันนี้เล่นมาปั้นไอติมเฉยๆ ลื่น
ดึงให้มันอยู่ดิ
โอเค sorry sorry
ขยับมานี่หน่อยดิ
ตรงนี้
ไอ้นี่ก็เออนี่ตรงนี้ไม่ลื่น
มันลื่น พอมันลื่นปุ๊บมันก็จะไปอย่างนี้น้ำหนักคุณก็ไปข้างหน้าผมก็รับไม่ไหว
ใช่
โอเค
ไอ้นี่ก็เล่นทุ่มเททั้งตัว
โอเค โอเค
โอเค
เมื่อกี้นี้เสียงดังปุ๊ด
เอา
เสียงเกงดังปุ๊ด
ของพี่อ่ะ
ของเขา
โอเค
ดนตรี ดูนะครับเอ็นตัวครับ ไป นี่ปรบมือครับ ดูนะฮะเห็นชัดๆครับ
โอ้ย โอ้โห
ขาสั้นขาสั้นขึ้น ตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะครับ หันไปดูเลยครับ ดูดูนี่ one two three ไป เอา
ไปเลย
ขาดเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่สวยเลย
โอ้ยกลับประเทศแล้ว
นี่คือไมเคิลไมเคิลนะครับ
โอ้
เอาละครับโชว์ต่อไปตอนนี้เดินทางมาถึงไปที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
คุณอยากดูอะไรบอกผมเลย
อยากดูอะไรที่เป็นแบบใหม่ๆได้ไหมสตริง
จะติงใครอ่ะ
สตริงแบบอ่าเลือดกรุ๊ปบี
เลือดกรุ๊ปบี
แรงกว่าเหงา เพราะเราเกินไป โสดอยู่ใช่ไหม กรุ๊ปบีหรือเปล่า ไอ้โอ้โห แล้วได้เปล่า
ได้ได้ได้เอาเป็นอะไรจ๊ะ เป็นอะไรจ๊ะ
ร้องต่อไม่ได้แล้วค่ะ
เอาเป็นอะไรอ่ะ
เลือดกรุ๊ปบีหายใจไม่ออกค่ะ
เอา
ก็ใส่ฟิตไปทั้งตัวเลยค่ะ
อ๋อมันฟิตไปเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็บอกจะลดน้ำหนักแล้วไม่ใช่เหรอบอกลดแป้งลดอะไรเนี่ย
ก็พยายามลดแป้งอยู่ทุกวันนี้ค่ะแต่ว่าพยายามให้กินกินอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ
กินห้าหมู่กินยังไงให้ครบห้าหมู่
ก็ก็มีหมูปิ้งค่ะ มีหมูกระทะ หมูหันหมูกรอบและหมูสามชั้นค่ะ
แล้วก็หมูจุ่มเว้ย หมูหมูไม่ใช่หมูโอเคฮะขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่ะอีกสักครั้งหนึ่งกับโชว์ชุดนี้ครับ เรียกร้องกันมาเยอะแยะมากมายครับน้องพัชชา
เป็นเมเล่แล้ว
แอนซ้ายแอนขวาชิดซ้ายชิดขวาย้อนลงย้อนลงไหลเยี่ยว เยี่ยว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  เยี่ยวเยี่ยว เยี่ยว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 ฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีว่าจะพาทุกใจฉันดูดีไม่ know what it is Don't talk shit bitch I'm so ready ไปนั่งแล้วไปเจอเพื่อนสาวมาสคาร่าทะเลสีขาวใส่ขาสั้นบูทดำขายาวพอสอนมอไซค์ทุกคนจะต้องว้าวซ้ายเป็นขวาชิดซ้ายชิดขวาย้อนลงย้อนลงไหลเยี่ยว
จับมือจับมือ
องค์เทพสามตาละมาดนใจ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 
คราวนี้มาเพราะอะไรเอ่ยแม่ตามชื่อจงเอ่ยออกมา
งวดนี้หนูฝันถึงหาผัวหนูฝันว่าเห็นแต่การเสร็จแต่
ดังนั้นฉันจะให้เลขเด็ดต้องซื้อห้าเจ็ด
องค์เทพสามตาละมาดนใจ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 
จะกรี๊ดอะไรขนาดนั้น น เสียงหายแล้ว ชื่นชอบมากแฟนคลับเยอะ เอฟ ซี แยะเลยวันนี้
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
เลยค่ะโอ้ยตาย
วันนี้นะคะวันนี้วันนี้จะมีกิจกรรมให้ทำด้วย
กิจกรรมพิเศษ
ถ้าใครนะคะสามารถเต้นโอมจงรวยได้เป๊ะที่สุดดิฉันมีรางวัลให้ค่ะ
ใครอยากสมัครเต้นเชิญเลยครับ
หนูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต้นได้ค่ะ
หนู
แต่
ตกลงว่าพัชชาจะให้เขาชนะไหมครับ
ถ้าคนเดียว มันไม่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 มีคู่แข่งแล้วอะค่ะก็น่าจะต้องชนะเหรอไหมอะคะ
สรุปแล้ว
มีค่ะแต่ว่าเขาไม่กล้าเข้ามา
ใครไม่กล้าเข้ามา
ยังมีอีกจ้า เขาบอกว่าถ้าเรียนแบบของพัชชาเนี่ยยอดวิวเป็นล้านดูไอ้แจ็คนี่เป็นสิบล้าน
แจ็ค
นี่ไอ้แจ็คสิบล้านนี่รู้สึกว่าสองอาทิตย์สองล้านแล้ว
อุ้ยสองล้านแล้วยอดวิวเหรอ
ร้านข้าวมันไก่กับร้านข้าวหมูแดง
แต่ก็มีแฟนคลับติดตาม
อ่านหลังดิ นี่
สักมา
นี่
เหมือนเลยอ่ะอุ้ยนี่เขาสักเป็นรูปทำไมข้างหลังสักเป็นดวงดวงงั้นนะฮะอาจารย์
อ๋ออันนั้นขอร้องขอโทษ
นี่เต้นแต่งมาขนาดนี้เต้นท่าเขาได้เปล่า
ได้ไหมคะ
โอ้ยสบายมาก
สามคนขอดูเลย
มาเลยค่ะ
ด้วยนี่มา
องค์เทพสังตาดวงใจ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 
เลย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ว่าไง แก้วแก้วแก้ว เป็นไงครับ
ขอเดี๋ยวเห็นกับเมียกับลูก
ก็ห้ามแล้วแต่อาจารย์ก็จะทำไงโอ้โหอาจารย์ขอบคุณครับ
สองเรา แค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอ ฉัน ก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน
ชอบชอบจับมือได้
หนึ่ง
ข้าอ่อนเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
บอกเขาด้วยนะ เดี๋ยวเล่นกันเต๋า
ดีใจมากนี่เพื่อนหนูเป็นแฟนคลับพี่เต๋านะบอกถ้าแบบมีโอกาสได้เจอนะแม่อยากจะขอกอดพี่เต๋าสักทีได้ไหมคะ
โอ้
ปากไปเหรอคะ
อ่ะอะไรนะ บอกบอกบอกเขาด้วยนะผู้หญิงพี่ก็ตบนะ
คือเขาเพิ่งมา คือเขาเพิ่งมาแล้วเขาอยากจะพูดอะไรก็พูดเตือนเขาตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเหมือนไม่เต็มใจเดิน หน้าตาคุณเฮ้ยมันไอ้นั่นหน่อยดิ ที่เดินมาหน้าเศร้าสร้อยอะไรเนี่ย
ประชด
รถตีมา
โอเค
เดี๋ยวไปหิ้วไปเดิน
โนไม่เอา
คุณคุณทำไงคุณไปหิ้วเขาเดิน ไปหิ้วให้เดินเลย
นั่นสิ โอเคเอางี้
ทำไมฮะ
โชว์แต่ไป
ว้านี่ไง
ปรบมือสิครับรออะไรครับ
โอ้ย
เอา รถทับเลยไอ้พัน one two three ไป เอา
ไป
ขาดเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย
เกิดเรื่องอะไรครับ
ผมถูกทำร้ายผมถูกทำร้าย
ช้าช้าช้า
ผมปูดเป็นลูกมะกรูดเลยครับเนี่ย
ฮะ ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
พอแล้วพอแล้ว อันมาจากไหนเนี่ย โอ้ยเห็นไปเดินอยู่แถวประจวบพักใหญ่ๆโอ้ยเห็นย้ายป้ายถ้าไม่ทันเลย